เฮ้ยแต่เบียร์ เบียร์พายไม่เป็นน่ะ
อ้าว น้อง ไปด้วยเหรอครับ หืมไปด้วยเหรอไปด้วยเหรอนี่คือเสือดำนะครับเสือดำ
ครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ จากช่อง BEER THE Story นะฮะ คลิปนี้เราจะเดินทางไปยัง
เจอกัน
บ้านตาหรั่งนะครับ บ้านตาหรั่งนี้ก็จะอยู่ใน อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เรา กำลังออกเดินทางชมบรรยากาศนะ ถนนดอกไม้ เส้นสามชุกด่านช้างนะครับ ในฤดูร้อนก็จะมีสีเหลืองสวยงามแบบนี้เลย ใครที่ชอบ แนวแนวดอกไม้ก็ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันด้วยนะ ก็เดินทางกันต่อครับผม ก็ตรงนี้เป็นเส้น โรงพยาบาลสามชุกนะครับ เอ้ย เจออีน้อง สวัสดีครับผม มียักหน้าให้กันด้วยนะ ก็เข้าสู่เขต เอ่อ อำเภอด่านช้างนะครับ เราก็จะเลี้ยวลัดเลาะไปตาม เอ่อ ข้างวัดนะ นี่คือวัดด่านช้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาถึงก็ มาถึงอำเภอด่านช้างแล้วเนี่ย ตัวอำเภอด่านช้างเมื่อไหร่ก็ตาม จี พี เอส เลยครับ ไปได้ง่ายมาก ส่วนเส้นทางก็ เดี๋ยว เราก็จะ เอ่อ ให้ดู พาไปชมบรรยากาศไปด้วยเลยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถนน หนทางก็ ช่วงที่ไปนั่นก็คือก่อนโควิดรอบที่สอง นะครับ เป็นยังไม่ได้ระบาดหนักเท่าไหร่ เส้นทางก็ วิ่งได้เรื่อยๆครับผม อาจจะมี เข้าเขตชุมชนก็ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนะฮะ เมื่อกี้เจอ เด็กแว้นด้วย นี่ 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 โอ้โห เขามาแข่งกัน แต่เราไม่แข่งนะครับ เราวิ่งด้วยความปลอดภัยนะครับ เราท่องเที่ยว ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม ก็เดินทางกันต่อครับ ไปเลย นี่ก็คือบรรยากาศ ก่อนที่เราจะเข้าถึง ตัว สถานที่ท่องเที่ยวของเรา ระหว่างทางนี้ก็ แหม่ สวยงามใช้ได้นะครับทุกคน บรรยากาศโดยรอบก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ นี่ไงถึงแล้วไปกันเลย ทางเข้าก็ อาจจะ ขรุขระนิดหน่อยนะ ส่วนรถ ของใครที่เป็นรถยนต์นะครับ ต้องจอดไว้ด้านนอกนะ อ่า จอดกันแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ ลุยเข้าไปโลดครับ สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าผม เอ่อ สอบถามทาง แอดมินเพจแล้วนะครับ ก่อนใครจะเข้ามานะครับ ทุกท่านนะครับ อย่าลืม ต้องจองนะครับ ต้องจองนะครับ หรือว่า เอ่อ ชำระ ชำระค่าที่พักนะฮะ ให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเข้ามานะ เพราะว่า เอ่อ ที่นี่รับจำกัดนะครับ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ชาวชาวชาวนักตกปลา พวกไบเกอร์ พวก เอ่อ สาย Camping ทั้งหลายนะครับ จะมา มาดูวันนี้เราจะ มีพวกหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงแป๊บๆ นี่ไง เจอพวกแล้ว เดี๋ยวเราทักทายเขาสักหน่อยนะ ไปชมบรรยากาศนะ ไป และเราก็เดี๋ยว เอ่อ จะไป เช็คอิน แล้วก็ไปเตรียมกางเต็นท์กันนะ
เป็นไงครับวันนี้ ชิลไหม ชิล เก็บภาพบรรยากาศครับผม
นี่เรามีไข่เป็ดไข่ดิบๆนะฮะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะ ที่พกมา ใส่กล่อง ท้ายมอเตอร์ไซค์มา เราก็มาจัดเมนูกันเลยครับผม อันดับแรกเลย นี่เลย แทนแทน ต้มมาม่าดีครับผม แต่ มา Camping ทั้งที จะมากิน แต่มาม่าได้ไงทุกคนนี่เออ เรามี เจ้า อกไก่กระเทียมครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงกิน เออน้ำมันก็ไม่มีหรอก เดี๋ยวมาดูวิธีปรุงกันนะ ชมพร้อมกันเลยฮะ เดี๋ยวรอให้มันแบบ ก่อน แบบสูงๆดื้อไปไหมครับตากล้องขยับมันก็ได้ครับ อันนี้น่าจะติดอะ เอาแม็กกี้มาใส่ ได้เลย มา เปลี่ยนผมแบบขยับอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบ เนี่ยเมนูไก่พริกไทยดำ นะฮะ มังกร อร่อยไหม ฮะได้ไหมอุ้ยโอ้ย โอ้ เร็ว เร็ว กินดิร้อนด้วย
เอาละฮะ ต่อไปก็ นั่งชมบรรยากาศครับผม คือที่นี่เขามีกฎก็คือต้องใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะ ใครที่จะลงเล่นน้ำ สำหรับคืนนี้ก็เหมือนจะมีฟ้า มีฝน
ทุกคน
อ่ะ เช้านี้ไปดูกัน บรรยากาศเป็นไง ไป ไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆ ไปกันเลย โอเค รอบๆนี้ก็ เหมือนจะ ไม่มีคนขึ้นมาตรงนี้สักเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้เขาให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ <laughs> ดื้อขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็เนี่ย เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะ เออ วิวมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย กลางคืนแล้วไม่นั่งตรงนี้เหรอ นี่นะครับ บริเวณ เอ่อ
เติมอะไรเข้าไป
รอบๆนะ
เติมซอสเติมแม็กกี้อีก
แล้วเนี่ยก็เป็นเมนูเช้านี้ครับผม
อ้าว นี่ฮะ
ก่อนที่เราจะ พาน้องกร ไปลงเล่นน้ำกันนะครับ เติมพลังก่อนครับผม นี่เกลี้ยง ป่ะ ได้เวลาแล้วพวกเรา ลุยดีครับ ระหว่างนี้ก็หลังจากเติมพลังมาแล้วเราก็มาลอยคอ เล่นน้ำชมบรรยากาศนะฮะ น้ำเย็นมากครับทุกคน คือสดชื่นเลยแหละในช่วงเช้า เราก็ได้รับบรรยากาศแบบ นี่เลยขุนเขาแบบนี้กับน้ำ น้ำจืด กับสายลมเย็นๆ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปพายเรือนะ เดี๋ยวว่ายน้ำเล่นสักครู่ก่อน ว่าแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่า นะ ไปกันเลยดีกว่าไป ลุย โดดมาแล้วครับ โดดลอยมาแล้วว้า โอ้โห น้ำตื้นครับผม ลืมบอกฝีพายครับ จุกดีครับผมคราวนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะพายให้ดูเอง มา ไปกันเลย จังหวะนี้น้องกรณ์ก็จะสั่นๆเกร็งๆนะฮะ เพราะว่าหลานว่ายน้ำไม่เป็นนะ แต่ว่ามีเสื้อชูชีพเราก็ เอ่อ ดูแลได้นะครับ เอ่อ ลดความเสี่ยง แล้วก็ในเมื่อเขาอยาก อยากจะมาสัมผัส ก็ต้อง ทำให้เขาได้ เอ่อ ได้ลิ้มลอง ได้รู้รสชาตินะ แล้วก็อยู่บนความปลอดภัย เนี่ย ไหนๆก็มาแล้วก็ฝึกสร้างเสริมประสบการณ์ให้เขาด้วย เขาจะได้มีความกล้านะ ไปเดี๋ยวไปเล่นกันต่อ ลุย
เฮ้ยแต่เบียร์ เบียร์พายไม่เป็นน่ะ กลับหลันไม่กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนตรงนู้นเลย ว้าไม่เอา ลิงมา ลิงมา ก็จะไปไหน
จริงๆก็คือจะมีอีกมุมหนึ่งนะครับที่เราไม่ได้ไป แต่ว่าเดี๋ยว พี่ๆนักตกปลาเขาตกอยู่เนาะ เราก็เลยไม่ไปดีกว่า นี่ก็เกือบชั่วโมงแล้วนะที่เล่นกัน ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศของบ้านตาหรั่ง
ไป บายบาย
ก็เตรียมตัวกลับบ้าน ไว้เจอกันใหม่ ทริปหน้า ก็ ขอบคุณนะครับที่ชมมาถึงตอนนี้แล้วก็ยังไงฝาก
ไม่ลืมอะไรนะ เนี่ย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป ให้ด้วยนะว่าต้องการ จะให้ทำอะไรเพิ่มเติม หรือ ถ่ายบรรยากาศมุมไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ นี่ พี่เจ้าของ สวัสดีครับ พยักหน้าใส่กันเฉยๆ ก็คลิปหน้าเราจะไปที่ไหน แล้วก็เอาบรรยากาศ ดีๆยังไงมาแบ่งปันกัน นะครับ
เอ๊ะ
ติดตามไปด้วยนะ บ๊ายบาย
กุยมานอนยังไม่คุย บ๊ายบาย ไปแล้วบ้านตาหรั่ง เจอกันใหม่ครับผม ลาคน ลา